ดังนั้นในวิดีโอนี้ผมอยากจะจัดการปัญหาจริงๆที่มาพร้อมกับอาวุธปืน และแก้มันด้วยเครื่องนี้ เครื่องผสมอาวุธ เจ็ดพัน ซีรีส์ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของอาวุธปืนชนิดนี้คืออะไร แสงปลายกระบอกปืน แรงถีบ ปืนร้อนเกินไป ใช่ นั่นคือปัญหาจริงๆ แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือ ความจุของแมกกาซีน กระสุนหมดไว และต้องเสียเวลาและแรงในการ reload และพกกระสุนเพิ่ม งั้นเรามาสร้างอาวุธที่แก้ปัญหานั้นกัน อาวุธที่ไม่ต้องจำเป็นต้อง reload อีกต่อไป อ๋อแล้วถ้าคุณเพิ่งมาใหม่ นี่คือเครื่องผสม เจ็ดพัน ซีรีส์ หลักการพื้นฐานคือคุณต้องเลือกอาวุธสองอย่างขึ้นไปจากแผงควบคุม แล้วกดปุ่มผสม แล้วอาวุธที่คุณผสมก็จะออกมา ถ้าอยากรู้วิธีการเปิดใช้งานเครื่องนี้ ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ของผมได้เลย ขั้นตอนอย่างเหมือนเดิมครับ เอาละ มาสร้างอาวุธปืนที่มีกระสุนไม่จำกัดกัน อันดับแรกเราจะใช้ เอ เค เป็นฐาน แล้วเราจะผสมเข้ากับอาวุธที่มีความจุแมกกาซีนสูงสุดบนแผงควบคุม อย่างแรกคือ เอ็ม สองสี่เก้า ต่อไปก็คือ Negev ต่อด้วย พี พี Bizon และสุดท้าย พี เก้าสิบ แล้วถ้าเรากดปุ่มผสมสิ่งนี้จะออกมาก็คือ A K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  A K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  กระสุนกว่า สามพัน นัดกระจายอยู่ในแมกกาซีนกว่า หนึ่งร้อย อัน ซึ่งถูกเชื่อมต่อกันทางกลไก สิ่งนี้มอบอำนาจในการยิงที่เหนือกว่าในมือคุณ ด้วยเวลาในการ reload ที่น้อยที่สุด น้ำหนักมหาศาลของแมกกาซีนและกระสุนเหล่านี้การันตีในความแม่นยำที่ไม่มีใครเทียบได้และแรงถีบที่เป็นศูนย์ และผมหมายถึงแรงถีบที่เป็นศูนย์จริงๆ หมดสมัยที่ต้องนั่งกังวลว่ากระสุนจะหมดอีกต่อไป A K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  ช่างเป็นการออกแบบที่เรียบง่ายสำหรับการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน หรือเปล่านะ อย่างแรกเลยมันไม่ใช่ปืนที่กระทัดรัด เออ ความยาวของมันกลายเป็นปัญหาในบางครั้ง
เอาล่ะพวก นี่คือแผนนะ ฉันจะไปบุกแผนเอคนเดียว พวกนายคุมโซนบานาน่าไว้ ฉันจะทำให้พวกมันคิดว่าเราไปบุกเร็ว พอฉันส่งสัญญาณ พวกนายก็ค่อยมาบุกหาฉันนะ พวกนาย
มันกลายเป็นปัญหาหลาย ๆ ครั้งจริง ๆ โดยเฉพาะเวลาพยายามเข้าประตูแคบ ๆ แถมยังยากที่จะทำให้ตัวไม่ให้เป็นจุดสนใจพยายามโผล่ออกมาตามมุม แล้วถ้าคุณใช้แมกกาซีนอันแรกหรืออันสุดท้าย มันจะทรงตัวเป็นปืนตั้งตรงได้ยาก และสิ่งนี้รบกวนความเร็วและการเคลื่อนที่ความคล่องตัวของคุณด้วย รบกวนอย่างรุนแรงเลยแหละ A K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  ก็ไม่ใช่ทางแก้ที่แย่ แต่ผมคิดว่าเราทำได้ดีกว่านี้